อีนางแพรวลุง แกมาทำอะไรที่นี่
อ้าวคุณนารัตนาค่ะ ก็กินข้าวอยู่นะสิคะหรือว่าแถวบ้านคุณนารัตนาเขาเรียกว่าอะไรเหรอคะ
แล้วนี่มันเสื้อของพี่ก้องนี่แกเอามาใส่ได้ยังไงอ่ะ
ก็ใช่นะสิก็แหมก็เมื่อคืนนี้เนี่ยฉันน่ะก็ต้องเอาชุดนี้เนี่ยนะถอดทิ้งไว้เพราะมันยับฉันก็ต้องเอาชุดคุณก้องเข้ามาใส่สิถามได้
เมื่อคืน หมายความว่ายังไงหมายความว่าเมื่อคืนแกนอนที่นี่เหรอ
คืออย่างนี้นะจะเรียกว่านอนก็ไม่เชิงหรอกเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเมื่อคืนนี้ก็ไม่ค่อยได้นอนเพราะว่ามัวแต่กวนกันอยู่อ่ะคืออย่างนี้นี่ตอนนี้นะคุณก้องเหนื่อยมากๆเลยขนาดลุกบนเนี้ยบนเตียงไปปลุกแล้วปลุกอีกนะยังไม่ยอมตื่นเลยคิดดูนะ
นี่นะแก
นี่หยุดเลยนะจะเรียกว่าพี่สะใภ้แบบนี้ไม่ได้นะคะจะจิกหัวใช้แบบนี้ไม่ถูกนะคะคุณรัตนาค่ะ
ฝันไปเถอะหน้าอย่างแกเนี่ยไม่มีวาสนาเป็นหลานสะใภ้ฉันได้หรอกอย่าง แกอีแค่ตะกล้องเอามากกคืนเดียวเนี่ยนะหวังจะเป็นหลานสะใภ้ฉันกกคืนเดียวเนี่ยมันก็เป็นบุญเกินวาสนาของคนอย่างแกแล้ว
ใช่ค่ะนรัตคะฟ้าว่านะคะช่วงนี้พี่ก้องกำลังดวงตกไปนะคะถึงได้เจอแต่ของอุบาทอุบาทว่ายายช่างเสริมสวยแล้วก็ผู้หญิงอย่างว่า ฟ้าว่าเราควรหาเวลาว่างๆเนี่ยพาพี่ก้องไปรดน้ำมนต์หน่อยดีกว่านะคะก่อนที่มันจะตกต่ำไปกว่านี้
นี่ก็ยังดีกว่าผู้หญิงบางคนก็แล้วกันขนาดฉันเนี่ยนะอยู่ไกลถึงฮาเลมนู่นคุณก้องยังอุตส่าห์พาฉันมาถึงที่บ้านแต่ผู้หญิงบางคนสิโอ้โหมีน้าแก่ๆเอามาถึงในบ้านเขายังไม่เอาเลย
นี่แกหมายถึงใครยะ
ก็หมายถึงแกนะสิโง่
แกแก
แก โอ้ยมาทำงานที่ไหนแหละ
เออาเสียงดังตั้งแต่เช้าเลย
อุ้ย คุณก้องมาแล้วเหรอคะทำไมตื่นเร็วจังอะ
ออกไปเดี๋ยวนี้นะ
ออกไปจากพี่ก้องนะ
ดูมารังแกสิคะ
นี่ ผีหาซาตานตนไหนมันสิงใจเราฮะอยู่ดีๆไปคว้าไอ้นางนี่มากอกถึงในบ้านน่ะเป็นอะไรกับอีแค่เมียไม่นอนด้วยเนี่ยถึงกับต้องหน้ามืดตามัวไปคว้าไอ้นี่มากอกเลยหรือไง
แล้วถ้าพี่ก้องทำแบบนี้เพื่อจะประชดเมียตัวเองนะคะฟ้าว่าพี่ก้องเลือกของผิดแล้วล่ะค่ะของแบบนี้ไม่มีผู้หญิงคนไหนลดตัวลงมาถึงหรอกเพราะมันไม่มีค่าพอ
ถึงจะไม่มีค่าพอเนี่ยนะเขาก็เลือกฉันแต่เขาไม่เลือกแกเพราะแกมันไม่มีค่าเลย
อ้ายพี่ก้องดูสิคะมันว่าฟ้าดูสิ
เอาละพอได้แล้วแถวลุงเดี๋ยวเธอทานอาหารเสร็จเธอเก็บข้าวของกลับไปได้แล้วฉันจะให้คนรถไปส่ง
อ้าวแต่ว่าเมื่อคืนนี้เรายังสนุกกันอยู่เลยนะคะ
ไม่ได้ยินเหรอไง เจ้าของบ้านเขาไล่แล้วก็กลับไปซะแล้วก็หัดเจียมกะลาหัวไว้ด้วย ว่าคนอย่างแกเนี่ยเขาเอามานอนแค่คืนเดียวอยากขยับฐานะเป็นเมียเป็นอันขาดอย่างหล่อนนะมันเป็นได้แค่นางบำเรอเท่านั้นแหละดูไว้ด้วย
แต่ก็ยังดีกว่าผู้หญิงบางคนก็แล้วกันถึงขนาดมีงานเนี่ยคอยเชียร์คอยยัดเยียดให้กับคุณก้องแต่คุณก้องเขาก็ไม่เอาเที่ยวจิกด่าคนโน้นทีคนนี้ทีอู้น่าสงสารแล้วก็น่าสมเพชมากๆ
นี่แกทำไมมากไปแล้วนะ
นี่มันก็บ้าเหมือนกันแหละ
ใครว่าพี่ก้องไม่สนใจฉันแล้วจะคิดเหรอว่าฉันจะมาหึงงี่เง่ากับผู้หญิงอย่างเธอ
หรือว่ามันไม่จริงยะที่เธอเนี่ยมาหึงโถเอ้ยทำเป็นผู้ดีกระแดะอย่างงู้นกระแดะอย่างนี้ แกมันก็จิกชายได้เหมือนกันแหละโถ หรือเปล่ามันได้อีกอ่ะ
อย่าเอาหลานฉันไปเปรียบเทียบกับคนชั้นต่ำอย่างพวกแกเป็นอันขาด
นี่อิรัตนามันจะไฮโซหรือว่าโลโซเนี่ยนะมันก็แรดได้เหมือนกัน
พี่ก้องมันบ้ามาเลย
พอละเดี๋ยวหยุดพ
กระแดะ
อกันได้แล้ว เลิกทะเลาะกันได้หรือยัง
จะห้ามทำไมล่ะคะ กำลังดูสนุกใช่ ฉันเพิ่งรู้นะคะว่าดูผู้หญิงตบกันแย่งสามีตัวเองนี่บางทีมันก็สนุกดีเหมือนกันนะ
นี่ แกสองคนไปเอาเครื่องเพชรที่ไหนมาใส่ฮะ นี่แกขโมยออกมาจากตู้เซฟของคุณพี่ใช่ไหม
นี่ฉันไม่ชอบทำอะไรหลบๆซ่อนๆนะแล้วอีกอย่างหนึ่งฉันก็ไม่ใช่คนขี้ขโมยด้วย ฉันมีเงินอยู่ในบัญชีตั้ง500 ล้านเงินสดนะคะ ฉันจะเอาไปซื้อเครื่องเพชรสัก 2-3 ล้านเนี่ยมันก็คงจะไม่แปลกอะไร บางทีเผื่อเพชรมันจะได้เอาไปปิดเนื้อปูนได้ไงคะ
น้ำหนึ่งจ๊ะ ฉันว่าตอนนี้เราได้เวลาไปช้อปปิ้งกันแล้วล่ะ ไปเถอะเพื่อน
อ่ะ
คุณจะไปไหน
นี่ ฉันจะไปไหนมันก็เรื่องของฉัน ฉันไม่จำเป็นจะต้องรายงานคุณ เชิญคุณอยู่กับผู้หญิงของคุณให้พอเถอะ แล้วถ้าคุณไม่มักมากเกินไปนะ ฉันว่าสองคนคงเกินพอ
ตะก้องไม่ต้องไปสนใจมันมันอยากจะไปไหนก็ปล่อยให้มันไปอย่าไปยุ่งกับมัน
พี่ก้องคะ
เฮ้ยคุณก้องคุณก้องค่ะคุณก้อง
พี่ก้อง
นี่กุญแจรถครับ
ขอบคุณเลยค่ะ
แต่ไม่ทราบคุณน้ำหนึ่งจะตรวจสภาพรถก่อนไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวจะต้องรีบไป
ไม่ต้องตามมันไป นี่รถใคร
รถฉันเอง
รถแก แกมีรถตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ เฮ้ยนี่แกเอาเงินตะก้องไปซื้อทั้งรถซื้อเครื่องเพชรเลยเหรอ
ก็ใช่สิคะ เงินเขามีไว้ใช้นี่คะไม่ได้มีไว้เก็บและไอ้รถคันนี้มันก็ราคาแค่ไม่กี่ล้านบาทเองฉันยังเหลือเงินอีกตั้งเยอะ
คุณคะ แล้วรถฉันจะได้เมื่อไหร่คะเนี่ย
เดี๋ยวผมจะไปส่งที่บ้านคุณทิมพร้อมรถคุณพิมพิษเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่แกจะบ้าเหรอแกเที่ยวเอาเงินไปซื้อรถไล่แจกเหมือนรถเด็กเล่นได้ยังไงฮะ
ไม่นะคะไม่ได้บ้าซื้อรถนี่ก็ง่ายจะตายไปค่ะเดินเดินเดินเลือกเลือกเสร็จก็จ่ายเช็คนะคะแล้วก็ได้ของมาละ ฉันว่าฉันจะไปแล้วดีกว่าค่ะไม่อยากเสียเวลาคุยกับคุณเพราะว่าจะต้องไปใช้เงินอีกตั้ง400กว่าล้านนะคะเดี๋ยวจะใช้ไม่หมด
ตะก้อง ตะก้อง ตะก้องตะก้องตะก้อง ได้ยินหรือเปล่ามันบอกว่ามันจะใช้เงินให้หมดมันกำลังเผาเงินเราอะยอมมันได้ยังไง
นะครับ ผมรู้เราต้องทำอะไร
คุณก้องค่ะคุณก้อง
นี่ หมดธุระของแกแล้วอะกลับไปได้แล้ว
ฉันรู้แล้วเพราะฉันอยู่ไปที่นี่ก็ไม่มีประโยชน์หรอกจ้ะรู้ว่าฉันเนี่ยเก็บแรงแล้วก็ไปนอนที่บ้านออมแรงไว้คุณก้องดีกว่า
นี่มันเวรกรรมอะไรของฉันเนี่ยถึงต้องมาเจอแต่ผู้หญิงแบบเนี้ยโอ๊ยจะบ้าตาย
นี่เป็นรายการบัญชีของคุณน้ำหนึ่งทั้งหมดนะครับผมขอมาจากธนาคาร แล้วก็ยังมีบัญชีบัตรเครดิตด้วยนะครับแต่ใช้วงเงินหมดแล้ว
เมื่อวานนี้หนึ่งใช้เงินไปเกือบ20 ล้านเหรอ
อะไรนะ20 ล้านเหรอตะก้อง ตายแล้ว นี่มันน่าจะบ้าละ นี่มันเที่ยวเอาเงินของก้องเนี่ยไปซื้อรถแจกแม่แจกเพื่อนมันเหรอ เมื่อวานมันก็ซื้อเครื่องเพชร วันนี้มันซื้อรถแล้วพรุ่งนี้มันจะซื้ออะไรอีก กินแล้วแค้นจริงๆเลย
พี่ก้องคะฟ้าว่ามันทำแบบเนี้ยมันต้องแกล้งพี่ก้องแน่ๆเลยค่ะคนอะไรจะซื้อของได้มากมายขนาดนี้ฟ้าว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอก นอกจากมันจะจงใจแกล้งพี่ก้อง
ใช่ แล้วมันก็ไม่ได้ให้เกียรติก้องเลยแม้แต่นิดเดียว ดูสิ มันเอาเงินผัวของตัวเองอะที่ไปซื้อของไล่แจกใครต่อใครแบบเนี้ย ตาย นี่ไม่รู้นะว่าไอ้เพื่อนล่ำของมันน่ะได้อะไรไปบ้างหรือเปล่า คิดดูนะก้อง มันน่าเจ็บใจขนาดไหน
เร็วๆสิคะป้าทางนี้ทางนี้ มาดูอะไรเร็ว
อะไรเนี่ย
นี่
โอ๊ยทำไมมันเยอะอย่างนี้ล่ะ
ว้าว หนึ่งคันไหนของฉันล่ะ
คันนี้ของแก นะแม่คะคันนี้ของแม่
จริงเหรอ
จริงนะสิ
นี่ ให้ฉันจะเปลี่ยนใจนะเว้ย
ไม่เปลี่ยนใจหรอกนะ แค่รถแค่นี้ทำไมจะให้เพื่อนไม่ได้อะ
เปิดยังไงอะ
หนึ่งทำอย่างนี้แล้วไอ้กล้องมันจะไม่เต้นแย่เลยอะฮะ ผมว่านะป่านี้ที่บ้านน่ะคุณรัตนาอีกต่างหากคงอยู่กันไม่ติดบ้านแล้วครับ
หนึ่ง แม่ว่าหนึ่งเลิกใช้วิธีนี้ดีกว่านะลูก ทำแบบนี้ไม่ช่วยอะไรให้ดีขึ้นมาได้หรอกนะจ๊ะ
แต่หนึ่งว่าวิธีนี้ดีที่สุดแล้วค่ะแม่ คนอย่างก้องภพอะไม่เคยเห็นอะไรสำคัญไปกว่าเงินหนึ่งไปทำกับอย่างอื่นเขาก็ไม่สนใจหรอกค่ะ ต้องทำกับเงินของเขานี่แหละเขาถึงจะเดือดร้อน
แต่อาไม่คิดอย่างนั้นนะ ถ้าขืนทำแบบนี้ ในที่สุดแล้ว คนที่จะเดือดร้อนจะกลายเป็นหนึ่งเอง ไม่ใช่ก้องภพ
ทำไมหนึ่งถึงจะเดือดร้อนนะคะ
นี่เป็นข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับทรัพย์สินของก้องภพที่อามีอยู่ก่อนที่เขาจะปลดอาออกจากงาน แต่ละปีเนี่ย ก้องภพจะมีรายได้ราวๆ600 ล้าน 20% มาจากอสังหาริมทรัพย์ แล้วก็อีกกว่า 80% หรือประมาณ500 ล้าน มาจากผลกำไรที่ฮาเลม
นี่ต่อปีเขามีรายได้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ครับ แค่กำไรของฮาเลมนะครับก็เท่ากับที่คุณลุงเกษมได้ให้กับน้ำหนึ่งแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจะไปงัดข้อเรื่องเงินกับเขาเนี่ยเราจะเสียเปรียบ เงินที่หนึ่งมีเนี่ยนะครับหนึ่งใช้ไปมันก็หมดแล้วหมดเลยแต่ของไอ้ก้องมันมีฮาเลมต่อทุน เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วอ่ะคนที่เดือดร้อนก็คือจะเป็นหนึ่งนะครับ
หนึ่งไม่คิดเลยนะคะว่าเขาจะมีเงินเยอะขนาดนี้ต่อปี ขนาดเขามีเงินเยอะขนาดนี้เขายังจะพยายามหลอกหนึ่งทุกวิถีทางที่จะเอาเงินคืน หนึ่งซึ้งน้ำใจเขาจริง
ไอ้ก้องมันก็เป็นคนอย่างนี้แหละครับมันไม่เคยยอมเสียผลประโยชน์ให้กับใคร ผมยังสงสัยเลยนะครับว่าทำไมมันถึงยอมยกเลิกสัญญาเรื่องมอบอำนาจ แล้วก็ยอมคืนเงินให้กับหนึ่ง แต่อาจจะเป็นเพราะว่ามันกลัวจะขึ้นโรงขึ้นศาลให้อื้อฉาวมั้งฮะ
ไม่ใช่หรอกค่ะเขาอยากจะเอาชนะหนึ่ง เขารอให้หนึ่งเงินหมดจะได้สมสารกลับไปหาเขา แต่หนึ่งจะบอกให้นะมันไม่มีวัน ในเมื่อหนึ่งทำกับเงินที่ลุงเกษมราชให้หนึ่งไม่ได้ หนึ่งจะไปทำกับขุมกำลังของเขา หนึ่งจะเข้าไปจัดการกับฮาเลมค่ะ
ฮะ
เกิดจากท้องพ่อท้องแม่ ฉันไม่เคยคิดว่าจะเห็นอะไรแบบนี้เลยอ่ะ แกแน่ใจจริงๆนะเว้ยหนึ่ง
แน่สิ นำไปเลยค่ะ
ครับหนึ่ง
มาทำงานก็สาย นี่รู้ไหมว่าคนอื่นเขามาทำงานกันเสร็จกันหมดแล้วอะเดินระยุยระยาดมาอยู่ได้ ฉันจะบอกให้นะ คราวนี้ฉันจะหยวนๆให้แกนะคราวหน้าแกมาทำงานสายแล้วก็ฉันจะบอกคุณก้องให้ตัดค่าตัวแก
เออเหรอ นี่ฉันอยากจะรู้นึงนะว่าฉันมาเร็วหรือมาช้าอะไรเนี่ย ไม่หนักหัวกระบาลหมาตัวไหนไม่ทราบฮะ
หนักหัวกูแน่ เพราะกูจะบอกอะไรมึงให้เลยนะ มึงรู้ไว้และจำใส่กะลาหัวไว้ด้วยว่า คืนที่ผ่านมาเนี่ย กูได้กลายเป็นภรรยาของคุณก้องไปเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยกูก็จะต้องคอยดูแลผลประโยชน์ของสามีของกู ไม่ว่าใครจะทำผิดกฎ เอาเปรียบกันทำงานไม่เต็มที่ กูจะเป็นคนจัดการเองเว้ย
อ๋อเหรอ อุ้ยได้ยินมะอุ้ยน่าขำจังเลยเว้ยภรรยาคุณก้อง <laughs> โอ๊ยตายแล้ว นี่มึงอะสำคัญตัวเองผิดหรือเปล่า กูจะบอกอะไรให้นะ แค่เขาไปนอนคืนเดียวเนี่ยเขาเรียกว่าหิ้วเว้ยเขาไม่ได้เอาขึ้นหิ้งซะหน่อย ทำเป็นหน้าด้านมาบอกอุ้ยฉันเนี่ยเมียคุณก้องกูก็เมียเหมือนกันละเว้ย
นี่อีเจนนี่ กูสาพูดดีกับมึงนะ มึงยังทำปากหมาอีกใช่ไหม เอบีจัดการคืนนี้นี่เลยแล้วด่วน
มาเลยมึงมึงมาเจอกู
อีเจ๊ปากหมากูจะไปไหน
เมียกูก้องเหรอ
เออใช่กูเป็นเมีย
อยากจะไล่กูเดินผ่านกูก็เมียเว้ย ใครก็เป็นเมียได้หมดเลยเว้ย
พี่แพรวพี่แพรวเกิดเรื่องยุ่งแล้วพี่แพรว เฮ้ยมาแล้ว พี่ตอนนี้น้ำหนึ่งกระบุกมาถึงที่นี่แล้วนะพี่
ไปเร็ว น้องครับ ไอ้ห้องผู้บริหารจริงๆมันไปทางนี้
ไหมป้า
ไปทางไหน
โอ๊ย
นั่งกับป้าไป
นี่อะไรล่ะปล่อยดิ
เป็นไรป่ะครับ
โอ้ย จะบ้าที่สุดเลยอะไรไม่รู้
เอ๊ะอะไรกันถอยก่อนนะ ถอยก่อนถอยก่อน คุณเข้าไปในนั้นไม่ได้นะครับ โซนของเราเนี่ยไม่อนุญาตให้พาเด็กข้างนอกเข้ามานะครับ
คุณหนึ่ง
ผมต้องขอโทษด้วยนะครับที่ให้คุณหนึ่งเข้ามาในนี้ไม่ได้นะครับเพราะมันดูไม่เหมาะสมนะครับผมว่ายังไงคุณหนึ่งกลับไปก่อนดีกว่าครับ
ฉันจะไม่ไปไหนทั้งนั้น จนกว่าคุณจะพาฉันไปที่ห้องผู้บริหาร ถ้าไม่พาไปนะก็ให้แขกที่เนี่ยชะเง้อดูอย่างเงี้ยไม่ต้องเที่ยวกันอะ ว่าไง
นางน้ำหนึ่งเนี่ยนะมาถึงที่นี่ ตายมาจริงๆด้วยเหรอคะคุณน้ำหนึ่งสงสัยว่าจะมาคุมคุณก้องใช่ไหมกลัวว่าคุณก้องเนี่ยเขาจะมารับแพรรุ่งไปนอนค้างเหมือนกับเมื่อคืนวานใช่ไหมคะ
คงจะเข้าใจผิดแล้วนะคะถ้าคิดว่าฉันจะแคร์เรื่องนั้นจนต้องมาคุมคุณก้องถึงที่นี่ ฉันว่ายิ่งดีนะมีคนมารับภาระนี้ไปอ่ะ ฉันยิ่งดีใจค่ะ แล้ววันนี้ฉันมีข่าวดีมาบอกด้วยนะ ฉันจะมาช่วยคุณก้อง คุมแล้วก็บริหารฮันเลมแห่งนี้
คุณหนึ่ง
ฉันไม่เชื่อแกหรอกแกเนี่ยนะจะช่วยคุมแล้วช่วยบริหารฮาเลมแห่งนี้
นี่ พูดแกกับเจ้านายเนี่ยไม่สุภาพนะจ๊ะระวังจะโดนทันบนนะจ๊ะ
ทันบงทำบนอะไรกันฉันไม่สนใจทั้งนั้นแหละฉันไม่เชื่อแกหรอกแล้วแกเกี่ยวอะไรด้วยฮะ
เกี่ยวสินี่นับจากวันนี้เป็นต้นไปฉันจะเป็นผู้จัดการฝ่ายบุคคลคนใหม่ของที่นี่แล้วก็มีหน้าที่คอยสอดส่องความประพฤติของพนักงานถ้าพนักงานคนไหนความประพฤติไม่เหมาะสม ฉันก็มีหน้าที่รายงานผู้จัดการแล้วผู้จัดการก็มีหน้าที่รายงานคุณน้ำหนึ่งแล้วถ้าพวกเราเห็นพ้องต้องกันก็จะไล่พนักงานคนนั้นออกไง
ฉันไม่เชื่อพวกแกหรอกนี่แกไม่ต้องมาโกหกเลยนะแกไม่มีสิทธิ์มาไล่ฉันออกไปนะ
เดี๋ยวนะครับเมื่อกี้คุณว่าใครจะมาเป็นผู้จัดการนี่นะครับ
ไม่รู้เรื่องเหรอคะไม่เห็นเหรอคะว่าเขาชี้ใครคุณต่อไงคะเขาจะมาเป็นผู้จัดการที่นี่แล้วก็ดูแลทุกอย่างแทนฉัน
ผมว่าคงจะต้องเกิดการเข้าใจผิดกันแล้วมั้งครับผมเองธนงศักดิ์นะครับเป็นผู้จัดการนี่เพียงคนเดียวนะครับและผมเองเนี่ยจะให้คุณน้ำหนึ่งเนี่ยมาทำอะไรตามอำเภอใจที่นี่ไม่ได้หรอกครับนอกจากจะได้รับคำยืนยันจากคุณก้องภพ
<laughs> ตายแล้วน่าขำจังเลยนี่ หล่อนนึกว่าได้เป็นเมียคุณก้องแล้วจะมากลางที่นี่ได้เหรอ คงลืมอะไรไปแล้วมั้ง ว่าหล่อนน่ะเป็นเมียที่เขาแต่งด้วยเพราะอยากจะได้เงินคืน แล้วก็เป็นเมียที่เขาจะเลิกในเร็วๆนี้แล้วด้วย
ขอโทษนะ แต่ตอนนี้ฉันยังไม่ได้หย่าแล้วก็ยังเป็นเมียที่ถูกต้องตามกฎหมายเพราะฉะนั้นฉันมีสิทธิ์ทุกอย่าง ทำงานที่นี่ใช่ไหม เป็นพนักงานที่นี่ฉันก็มีสิทธิ์ในตัวพวกเธอเหมือนกัน คุณธนงศักดิ์คะฉันขอยืนยันนะ ถ้ายังไม่พาฉันเข้าไปที่ห้องผู้บริหารฉันจะไม่กลับถ้ามีใครกล้าก็จับฉันโยนออกไป
ก็ลองคิดดูเองละกันธนงศักดิ์ ว่าระหว่างจับคุณน้ำหนึ่งโยนออกไป กับยอมให้คุณน้ำหนึ่งเข้าไปในห้องผู้บริหาร ก้องภพจะพอใจข้อไหนมากกว่ากัน
แล้วถ้าใครหน้าไหนกล้าเข้ามาจับหนึ่งนะ เตรียมข้อแก้ตัวได้เลย ว่าจะเกิดเหตุทะเลาะวิวาทในฮาเลม ต่อหน้าแขกทุกคนนี่แหละ
คุณธนงศักดิ์คะจริงๆเนี่ยฉันก็ไม่อยากจะให้คุณเดือดร้อนนะคะถ้าเกิดว่าไม่พอใจยังไงก็ไปบอกให้ก้องภพมาคุยกับฉันจะไปบอกตอนนี้ก็ได้ฉันพร้อม
หนึ่งครับไปกันนะ
ไปค่ะ
ขอทางครับ
ขอโทษนะจ๊ะ
ไปเลยอีหมวย
เรียกมึง
โถ่ โมออกอำนาจบาดใหญ่ที่ฮาเลมแห่งนี้นี่คุณธนงศักดิ์คุณยอมได้ยังไงอะฮะเป็นฉันเนี่ยนะฉันไม่มีวันยอมหรอก คอยดูก็แล้วกัน
เฮ้ย เจนนี่ก็ไม่ยอมเหมือนกันนะคะคุณธนงศักดิ์ต้องจัดการนะคะ อ้าวอีแหกสดมึงจะไปไหนอะ เปิดเพลงแทนฉันด้วยนะเดี๋ยวฉันมาอีแหกสด คุณก้องค่ะ คุณก้องอยู่เฉยๆนะคุณก้องค่ะคุณก้อง
โอ๊ยเดี๋ยวมากันทำไมคะเนี่ยกลับไปเถอะค่ะกลับไปเถอะค่ะ
คุณก้องอยู่ไหน
อุ้ยคุณก้องไม่อยู่กลับไปกลับไป
เถอะ
ฉันบอก
คุณก้องอย่าบอกนานนะ
คุณเจนนี่คุณแบบกลับไปก่อนนะคะวันนี้กลับไปก่อนเถอะนะคะกลับไปก่อนนะคะกลับไปก่อน
นี่นะ ไปให้พ่อก้อง
คุณก้องคะ คุณก้อง
ไม่ต้องลง อยู่ดีๆไม่ต้องอยู่ฉันจะไปสาหร่ายทะเลคุณก้องคะคุณก้อง คุณก้องคะคุณก้องคะเกิดเรื่องใหญ่แล้วค่ะ
โอ้นี่มันเรื่องอะไรกัน
โอ้พามแล้วนะคะแต่คุณสองคนเขาไม่ฟังเลยอะค่ะ
คืออย่างนี้
แพรวรุ่งเนี่ยมีเรื่องจะมาบอกคุณค่ะ เรื่องสำคัญด้วยนะคะ
ใช่ค่ะคุณก้องขาเจนนี่ก็มีเรื่องสำคัญจะมาบอกนะคะสำคัญมากๆเลยนะคะ
อีนี่ไม่ต้องมาเบียดกูด้วย
ใครเบียดมึงแหกตดมาผลักกูทำไมฮะ
เอาละเอาละเดี๋ยวก่อนพ่อหยุด หยุดเดี๋ยว ไอ้ที่เรื่องสำคัญมันคืออะไรไหนบอกสิแล้วก็รีบกลับไปได้แล้ว
คืองี้ค่ะอีน้ำหนึ่งนะคะ
มันกำลังจะยึดฮาเลมของคุณค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
มันจะยึดฮาเลม
นี่ค่ะคุณก้องพอยเลยค่ะห้องนี้เลยค่ะกำลังสุมหัวกันอยู่
นั่นไงคะนั่นไงคะ
ดูสิคะไปเลยค่ะการมาเลยนะคะ
จริงด้วยค่ะ
หนึ่ง คุณมาทำอะไรที่นี่อ่ะ
แหมยุคนี้มันยุคข้อมูลข่าวสารจริงๆนะคะ เพิ่งพูดถึงเมื่อกี้มายืนอยู่ตรงหน้าละ
ผมไม่มีเวลามาล้อเล่นกับคุณนะ ผมอยากจะรู้ว่าคุณมาทำอะไรที่นี่
ไม่เห็นเหรอคะกำลังจัดห้องอยู่ไงคะ ห้องผู้จัดการฝ่ายบุคคลแล้วก็ผู้จัดการทั่วไป ป้ายก็อยู่หน้าห้องไม่เห็นเหรอคะ
หนึ่ง ผมต้องการคำตอบแบบตรงไปตรงมา ว่าคุณมาทำอะไรที่นี่ ข้อตกลงเป็นแค่ในบ้านไม่ใช่เหรอไม่เกี่ยวกับที่ฮาเลม คุณไม่มีสิทธิ์ที่มาแต่งตั้งหรือโยกย้ายใครในนี้
แล้วมันยังบอกด้วยนะคะว่ามันมีสิทธิ์จะไล่ให้ออกก็ได้อะค่ะ
ยุ่ง ทำไมฉันจะไม่มีสิทธิ์ ในเมื่อฉันเป็นภรรยาของคุณใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นภรรยาที่ดีเนี่ยก็ควรจะต้องสนับสนุนแล้วก็ดูแลงานของสามีด้วย ฉันก็เลยจัดการให้คนมาช่วยงาน ไม่ดีเหรอคะ
คุณก้องคะอย่างเงี้ยมันไม่ได้ตั้งใจจะช่วยเหลือนะคะมันจงใจจะกลั่นแกล้งเรานะคะ
นี่ ผัวเมียเขาคุยกันแล้วยุ่งอะไรด้วยความประพฤติแบบนี้เดี๋ยวจดลงบันทึกนะจะได้โดนตัดเงินเดือนดีไหมฮะ
คุณก้องคะดูอีหน้าหมวยนี่สิคะมันว่าเจแล้วอย่างนี้จะทำงานได้ยังไงคะ
พ่อหยุด นี่หนึ่ง ผมว่าเราต้องคุยเป็นการส่วนตัวอะไรหนึ่งไป
ไม่ต้องมีการส่วนตัวอะไรทั้งนั้นน่ะ คุยที่เนี่ยแหละดีละ ทุกคนจะได้รู้เรื่องด้วย เพราะว่าฉันไม่ชอบทำอะไรที่มันไม่โปร่งใส
จริงๆ คนอย่างก้องภพก็ชอบทำอะไรลับหลัง
เรื่องนี้คุณไม่เกี่ยว นี่หนึ่ง คุณต้องการอะไรผมให้คุณหมดทุกอย่างนะคุณต้องการอะไรคุณอยากได้ผมให้คุณหมดทุกอย่างเลยเพียงแต่ว่าคุณจะมายุ่งวุ่นวายที่ฮาเลมได้ไหม คุณให้คนของคุณออกไปแล้วอย่าให้เขากลับมาที่นี่อีก
เสียใจนะคะคุณก้อง ฉันคงทำตามคำขอของคุณไม่ได้ ฉันไม่มีทางไปจากที่นี่เด็ดขาด คุณยิ่งไล่ ฉันก็ยิ่งอยู่ คุณก็รู้นี่ ฉันทำแบบนี้เพราะว่าฉันต้องการอะไร ทุกคนฟังทางนี้นะคะ ฉันน้ำหนึ่ง เป็นภรรยาของคุณก้องภพ เป็นลูกสาวของคุณจักรพจน์ ผู้ก่อตั้งฮาเลมแห่งนี้พร้อมกับคุณเกษมราช ฉันจะมาช่วยงานสามีที่นี่ โดยมีคุณยิ้มเป็นผู้จัดการฝ่ายบุคคล คุณต่อเป็นผู้จัดการฝ่ายทั่วไป ขอให้ทุกคนรับรู้ไว้ด้วย แล้วถ้ามีใครไม่พอใจ หรือไม่เห็นด้วย หรือเห็นว่าอยากจะให้ฉันออกไปจากที่นี่ กรุณาบอกให้คุณก้องภพเซ็นใบหย่าให้ฉัน แล้วฉันจะเดินออกไปจากที่นี่ทันที เฮ้ยนี่อะไรเล่าปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ เอ้ยปล่อยสิมันถอยบอกให้ปล่อยไงคุณก้องคะปล่อยฉันนะ
ไม่ปล่อย
มันถอยปล่อยสิ
เราไม่ต้องคุยกัน
นี่คุณก้องจะทำอะไรอ่ะเอ้ยนี่ เอ้ยนี่อะไรเล่าปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ
เฮ้ย
เอ้ย คุณก้อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หนึ่ง ต่อเฮ้ยต่อเอ้ยนี่เอ้ยคุณก้องเอ้ย
เก่งนักก็อย่าหนีสิ
โอ้ย
กล้าทำขนาดนี้ก็อย่ากลัว
นี่ฉันจะกลัวคุณทำไมล่ะเอ้ย
เรามีเรื่องต้องคุยกัน
ไหวไหมต่อ ฮะ น้องน้อง
โอ้ย
ดี ขับเร็วๆแบบนี้ดีรถมันจะได้คว่ำแล้วก็ตายไปด้วยกันเลย
คุณนี่ชอบประชดชอบเอาชนะผมนักใช่ไหม แล้วที่คุณพาพวกเพื่อนๆคุณไปยุ่งวุ่นวายที่ฮาเลยผมเนี่ยเพราะว่าคุณไม่พอใจที่ผมพาแพรลูกไปเมื่อคืนใช่ไหม คุณก็เลยจะแกล้งผมเพราะว่าคุณหึงผมใช่ไหม
ขอโทษนะแต่ฉันจะบอกว่ามันไม่ใช่อ่ะ คุณสำคัญตัวผิดไปละ ฉันน่ะเหรอจะมาหึงคุณฮะคุณก้องภพคุณคิดผิดไปแล้วล่ะ คุณจะไม่ยุ่งกับใครฉันไม่เคยสนใจทั้งนั้นน่ะสิ่งเดียวที่ฉันต้องการจากคุณคือใบหย่า
คำก็อย่าสองคำก็อย่าคุณอยากหย่าแล้วใช่ไหม
ใช่ ฉันอยากหย่ากับคุณไม่น้อยไปกว่าที่คุณเคยอยากจะแต่งงานกับฉันคุณหลอกให้ฉันหลงกลคุณยอมแต่งงานกับคุณฉันจะทำทุกอย่างเพื่อให้คุณยอมหย่ากับฉันเหมือนกัน
คุณอยากหย่าแล้วใช่ไหม
ใช่
คุณอยากหย่าแล้วใช่ไหม
ใช่
ได้
ไปนะ คุณทำผิดข้อตกลงนะคุณสัญญากับฉันแล้วอะคุณสัญญาว่าคุณจะไม่ล่วงเกินฉันเด็ดขาดนะ ไม่ว่าคุณจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามคุณห้ามล่วงเกินฉันเด็ดขาด คุณทำผิดข้อตกลงเลยนะคุณก้องภพ ฉันจะออกจากบ้านคุณคืนนี้คุณอย่าหวังนะว่าฉันจะกลับไปอยู่กับคุณอีกอะ
หนึ่ง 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 หนึ่ง
แท็กซี่ แท็กซี่
หนึ่งเดี๋ยวก่อนหนึ่งคุณจะไปไหนอะหนึ่ง
ไปค่ะ
หนึ่งคุณจะไปไหนหนึ่ง หนึ่ง